แมนยูพบเรอัลโซซีดาดบรูโน่นำทัพเซิร์กซีลงกระซวกคาดไลน์อัพผีแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีเมื่อมานูเอล อูกาเต้และเมสันเมาส์สามารถกลับมาซ้อมร่วมกับทีมก่อนเกมดวลเรอัลโซซีดาดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดสองวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม ทัพปีศาจแดงยังมีลุ้นที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปหลังพวกเขาบุกเสมอเรอัลโซเซียดาดหนึ่งต่อหนึ่งในเลกแรกเมื่อสัปดาห์ก่อน ดังนั้นแมตช์ที่โรงละครแห่งความฝันจึงเป็นโอกาสดีที่ทีมจะใช้ความได้เปรียบจากเสียงเชียร์ไล่บทขยี้คู่แข่ง สำหรับผลงานของแมนยูไนเต็ดในเกมล่าสุดโดดเด่นมากๆเมื่อสามารถเสมอกับอาร์เซนอลหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วพวกเขามีโอกาสชนะด้วยซ้ำโดยเฉพาะครึ่งหลังที่มีลุ้นทำประตูหลายครั้งแต่การจบสกอร์ไม่เด็ดขาด ฉะนั้นในเกมกับเรอัลโซเซียดาดรูเบนอโมริมจำเป็นต้องเน้นย้ำลูกทีมให้ใช้ทุกโอกาสให้ดีที่สุด เพราะถ้าหากสามารถฉกฉวยโอกาสได้มีสิทธิ์ที่ทีมจะได้ผ่านเข้าไปลุ้นความสำเร็จในเกมยูโรปาลีก ผู้รักษาประตู อองเดรโอนาน่า แม้ผลงานของโอนาน่าจะหาความคงเส้นคงวาไม่ได้เลยแต่สองเกมล่าสุดดูเหมือนฟอร์มของเจ้าตัวค่อนข้างน่าประทับใจ ดังนั้นสาวกเรดอาร์มี่ต้องภาวนาให้วิญญาณปลาหมึกเข้าสิงนายด่านหัวไก่เพราะถ้าหากเกมนี้เจ้าตัวดันฟอร์มหลุดหรือทำอะไรเฟ้อฟ้า นั่นหมายถึงหายนะของทีมและความฝันสู่ทางลัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดับสลายได้ทันที กองหลัง มาไทเดอลิก วิกตอร์ลินเดเลิฟ นุสแซมาสราวี สถานการณ์ในแนวรับของผีแดงยังคงน่าเป็นห่วงเพราะแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังฟิตไม่พอที่จะลงสนามในเกมนี้ขณะที่เลนี่โยโรต้องลุ้นหลังดูเหมือนบาดเจ็บเท้าจนโดนเปลี่ยนตัวในเกมเสมออาร์เซนอล แม้หลายคนอยากเห็นอโมริมให้โอกาสเอเดนเฮฟเว่นลงตัวจริงเพราะผลงานโดดเด่นเหลือเกินในเกมล่าสุดแต่อโมริมต้องการความแน่นอนและงานนี้มาสราวีต้องรับบทบาทสำคัญดังกล่าวโดยต้องประสานงานกับเดลิกและลินเดเลิฟ วิงแบ็กแพทริกดอกู ดีเอโกดาโลดอกูสามารถลงสนามในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปได้แม้เกมในประเทศอังกฤษจะติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในแมตช์ปะทะอิปสวิชทาวน์เมื่อเดือนที่ผ่านมา แน่นอนว่าการได้ดาวเตะชาวเดนมาร์กมาช่วยเติมพลังทางฝั่งซ้ายจะทำให้แนวรุกของแมนยูมีมิติมากขึ้น ส่วนทางขวาเป็นหน้าที่ของลูกโล่แม้ฟอร์มจะไม่มีความคงเส้นคงวาแต่เรื่องลูกขยันบูไม่ถอยต้องยกให้แข้งรายนี้ กองกลางบรูโน่แฟร์นัน กาเซมิโร่ สำหรับตอนนี้ทีมขาดกัปตันบรูโน่ไม่ได้จริงๆเพราะนี่คือนักเตะคีย์แมนที่สร้างโอกาสและทำประตูสำคัญให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมา การผ่านบอลที่แม่นยำและการยิงฟรีคิกที่เฉียบคมอาจเป็นจุดเปลี่ยนในเกมนี้ขณะที่คู่หูของเขาแม้อูกาเต้จะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่อาจยังไม่พร้อมลงตัวจริง นั่นทำให้อโมริมจำเป็นต้องใช้งานกาเซมิโร่ซึ่งด้วยเทคนิคและประสบการณ์สามารถแบ่งเบาภาระแฟร์นันได้ กองหน้าคริสเตียนอีริกเซนอเลฮานโดรกานาโชโจชัวเซิร์กซี ด้วยแนวรุกในตอนนี้ถือเป็นปัญหาสำคัญของอโมริมเพราะรัสมุสฮอยลุนสนิมเกาะข้อเท้ายิงประตูไม่เป็นมานาน ยี่สิบ เกมติดต่อกัน ดังนั้นทีมต้องพึ่งพาการจบสกอร์ของเซิร์กซีแม้อาจจะไม่ได้เฉียบคมแต่ก็น่าจะไว้วางใจได้มากกว่าฮอยลุนส่วนทางฝั่งซ้ายต้องอาศัยความเก๋าของอีริกเซนในการช่วยปั้นเกมบุก ขณะที่ฝั่งซ้ายกานาโชกำลังมั่นใจสุดๆและฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ดี